อะไรอะ ปลาอะไรวะเหี้ย สัตว์ ทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะครับ ตัวแรกลงไว้ก่อนดิ ขึ้นไปอีกก็ได้นะ น่าจะมีสละเนี่ย นี้อย่าเพิ่งไปหวังอย่างอื่นครับหวังสละก่อน เอามันก่อน เออเนี่ยตัวใหญ่ๆ มีเรื่อยๆอ่ะหยอดให้มันได้นี่แล้วกัน ไอ้เหลืองยังกินเลยปลาอื่นก็ต้องกินวะ โดนเลยเนี่ยแล้วไอ้หนุ่ยสละแน่นอน มาแล้ววะ สละแน่นอนนี้ แล้วครับ หยุดปุ๊บแม่งซัดเลยเฮ้ยแจ๋ว คลื่นไม่ต้องพูดถึงครับมหาศาลมโหฬาร <laughs> มากันได้ไงอ่ะ สละไหม สละหรืออะไร สละเลยครับยกแม่ง เฮ้ยตะขอดีกว่าสวิงไหม ปั๊บเฮ้ยอ่ะ
เหยื่อใหญ่ๆเหรอ
เออใหญ่ๆ มีเหรอไม่มีเอา นั่นไหนตัวนั้นไง มาแล้วครับตัวแรก รอดแล้วครับวันนี้
เอาหลายๆตัว
ไม่น่าจะมีเยอะอยู่อะเมื่อกี้ สละไม่ต้อง กัดนะ ไปโอ้โหอ่ะเอ้ยงัดย้ำอีกทีเออ เปิดเบรกเปิดไม่ต้องปิดเอาเท่านั้นแหละโอ้โหสละว่ะเอ้ยมาแล้วว่ะ เรื่อยๆเบรกไม่ต้องแน่นะเดี๋ยวหลุด เอ้ย เอาหัวเอาหัวเอาหัวหัวพี่ได้บังคับเรือได้เออ เครื่องมันใหญ่ ใส่เดียวกันบ้างวะ ไอ้ยา เออแค่ฟินพอละไม่ต้องเอารวยอะ <laughs> หยุดสุดชิวตั้งนั่งทีมครับตั้งนั่งทีม มาแล้วขาวมาแล้วเรื่อยๆโอ้ยเอาฟินหน่อยนานๆโดนตัวโอ้โหอย่าไปด่วน ปิดปากแล้วเบรกเผื่อๆนะเออประมาณพอแล้ว เดี๋ยวยอมแล้วค่อยๆดึงเข้ามาน้ำลมมันผลัดเรือไปเฉย โหดูคลื่นครับแต่ละลูกครับโอ้โหสูงแคบ ดึงมานะค่อยๆอย่าดึงอย่างนั้นนี่มือมองปลายคันด้วยค่อยๆดึงเออ อย่าอย่าไปงัดมันนี่ยอมด้วย รอเวลาอย่างเดียวหมุนมา อ่าเท่านั้นแหละเหมือนนรก เฮ้ยเห็นแล้ว สักลูกมั้ย คงไม่แรงกว่านี้แล้ว โดนอีก เฮ้ยโหแน่นอนวะเฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าใช่โอ้โดนอีกแล้วอยู่เปล่า มาแล้ววะเออ ว้าฮอตจริงๆอะเบรกเบรกประมาณนั้นพอแล้วนะ โอ้ยดูคลื่นนี่ ว้า วันนี้ผมมาเป็นไต่กับมาถ่ายถ่ายคลิปให้ตัวหนุ่ยครับ เล่นไปเรื่อยๆ วันนี้เจอฝูงปลา ก็สละแหละเออ เรื่อยๆเลยไม่ต้องงัดมันมาก อย่าด่วนเอาอ่ะด่วนเอาเดี๋ยวหักอีก ประวัติมันมี เฮ้ยเนี่ยโอ้โหเหี้ยปลาแล้ววะ
เรียบเลย
อะไรวะ ปลาอะไรวะให้ดู
สละ
ใช่ป่ะ
เออวิ่งหูเลยอ่ะ
ใช่เหรอสละวะ งั้นเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เนี่ย สละแหละ เบ็ดเราใช้ได้อยู่ เบียนมาทีมโปรหนุ่ยโดนเบียนมาทีมโปรหนุ่ยโดนไอเจมไม่ต้องตกละหวย เรื่อยๆ อ่าขาวๆแล้วใหญ่อยู่ว่าว่าวันนี้วันนี้เรามาตกสละอย่างเดียวนะครับไม่หวังปลาอื่นแล้วครับ คลื่นใหญ่ขนาดนี้เอาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆงัดงัดค่อยๆงัดให้มันดิ้นขึ้นมาเอง พอพอพอไม่ต้องงัดแล้วนะเออให้มันหมุนขึ้นมาให้มันหมุนขึ้นมา เฮ้ยหย่อนหย่อนหย่อนหน่อยเฮ้ยเฮ้ยหัวเกือบหลุดไอ้เหี้ย
อ้าว
เปิดหน้าหลอกยัง ชูชูชูหน่อยโชว์หน่อยเอ้ยโอเคไป
ละครับ
ติดตามกูมั่งไอ้เหี้ย ไม่ถ่ายรูปแล้ว หน่วยขี้โกงอ่ะ ตกปุ๊บแคสเลยอ่ะมึงไม่ปล่อยจมอ่ะ เออ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเหยื่อไว้ตัวนั้นมันน่าจะใหญ่ไป เปลี่ยนเหยื่อเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เจอสะบัดคันแล้วมั้ง ทำดีๆเอาครีมปลดดีๆวางไว้ก่อนอย่าเพิ่งด่วนดิ กระแทกหน้าน็อกเลยนะเบ็ดเกี่ยวปาก เออใจเย็น อ้าวครีม ปลดเบ็ดออกจากปากปลาก่อนแล้วค่อยจับปลาใส่ถัง โอ้ยมันวิ่งแบบปุ๊ดไปตัวใหญ่อยู่นะ ปลดเบ็ดออกก่อนเออแล้วก็จับหางปลาเดี๋ยวใส่ถัง มันยากหน่อยหน่อยนะ ความรั้นเป็นเหตุสังเกตได้ เอาละทีกูมั่งละอ่ะ ทะลุเลย ปลดปลดเบ็ดออกก่อนนี่ เอาเบ็ดออกจากปลาก่อนเดี๋ยวมันติดตัว โดนโดนโดนแล้วเฮ้ยมั่งแล้วหนุ่ยเมื่อกี้มึง ติดกูมั่งแล้ว เหวี่ยงก่อนได้ก่อนนะเพราะว่า กินทีหลังพ่อหนุ่ย หนุ่ยเร็วๆพี่ต้องใช้สวิงว่ะเอ้ย เร็วๆพี่ต้องใช้สวิงว่ะ
ไม่ได้พี่
เอาปลาออกยัง
ปลาไม่ออกเลย
ใช้ครีมนี่ใช้ครีม หนีบเอากรรไกรตัดปากปลาทิ้งเลย ตัดให้มันเป็นล็อกอ่ะเอาปลาออกก่อนแล้วค่อยปลดเหยื่อ
มัน ไม่ได้พี่
อะไร ไม่ต้องล้นไม่ต้องล้นกูบอกงั้นเองแต่ของก็ยังอยู่ เขาเรียกว่าพากเอามัน ต้องอย่างนี้สิครับ คืนจะใหญ่ไปนิดไม่นิดอะใหญ่มากเลยท้ายมิดท้ายมิดขาวคืนคืน ปลาน่าจะตัวพอๆกันหมดนี่แหละ แม่ ไม่เห็นตัวเลยว่ะหนุ่ย จึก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 กระชากปัดเลย ต้องออกจากบนกองหินก่อนเดี๋ยวแม่งคลื่นแม่ง ห่อ ปลาอะไรขึ้นมาดูสิอินทรีไหม <laughs> ตกสละจะได้อินทรีได้ไงวะ อะไรอะติดหาง โอ้ยตะติดหนึ่งเฮียติดกลางลำ ปลาฟาวอีกแล้ววะหนุ่ยโอ้ย ปลาฟาววะหนุ่ย <laughs> ดู เอาเอาหมดแต่ชั่วโมงนี้ ปลาฟาวนะครับปลาฟาว เอาครีมพี่หน่อยนะ แสดงว่าเยอะ ถึงห้าสิบอ่ะ ปลาเค็มอย่างเดียวนะครับตรงนี้ไป สายท้องก็มีปลานี่หว่าประมาณนี้แหละ ขึ้นไปหัวหัวหนุ่ยนั่งหัวหัวหน่อย อะไรอินทรีตัวนั้นหรือว่าสละ ตัวเข้าไปจากหน่อย ต้องดึงออกมาด้วย สละเองวะ ดึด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 แล้ว เข้าไปจากอะ กลัวขึ้นไปบนกองแล้วลำบากเลยนะ เอ้าไปแล้ว โอ้แต่มันก็ไก่กองยังไก่กองอยู่ตีไปใหม่ข้างนี้ เออ มาปลาเค็มกับปลาเค็มว่าวันนี้ ชั่วโมงนี้นะครับปั๊บเฮ้ย ปล่อยไหมไหม เอออยู่ตรงแถวนี้แหละ เออ ตีไปก้อนนู้นก็ได้เห็นป่ะมึงเห็นป่ะมีก้อนนึงนั่นน่ะ มีหมดตีมีหมดแหละปลาตอนเนี้ยเอ้า มึงออกขวากูออกซ้ายมันจะได้ไม่พันกัน เออ เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยพื้นก็มีเนี่ย ได้อยู่ กัดตั้งหลายที่ทำไมไม่ติดเบ็ดวะ ตัวเล็กมั้ง อืม โอ้ยหลุด เอ้ยฉันไปตีหัวตัวเองเลยเหี้ย ทั้งนั้นเลย มันเจอแหล่งมันแล้ว โดนโดนเอาโดนเอ้ย สละแหละ จิ๋ว ไอ้นี่ไซส์นี้เนี่ยหนุ่ย ว่าไซส์นี้แน่เลย หมุนเดียวจบไป ไซส์นี้เนี่ย เออประมาณนี้แหละแถวนี้แหละ อืมกัดวะ ตายนี่เอง เออมันไล่เหรอ ตายนี่เองหนุ่ย สละล้วนๆวันนี้เรา ใส่ท้องไว้หน่อย ปลาอะไรก็ได้ชั่วโมงนี้